ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่องภิกษุผู้กำหนดมรีจิกรรมฐาน เพนูปมังกายมิมังวิทิตวา มรีจิธัมมังอภิสัมพุทาโน เชตวานะมารสะปะปุพพกานิ อทัสสนังมัจจุราชัสสะคัจเฉ เมื่อรู้กายนี้แล้วว่าเป็นดั่งฟองน้ำ รู้ชัดเจนว่ามีสภาวะดุจพยับแดด ตัดทำลายพวงดอกไม้ของมารได้แล้ว ก็เข้าถึงที่ที่มัจจุราชมองไม่เห็น ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่องภิกษุผู้กำหนดมรีจิกรรมฐาน พระเถระรูปหนึ่งเห็นพยับแดดและฟองน้ำ มีลักษณะเกิดขึ้นแล้วหายไป จึงนำมาเปรียบเทียบกับอัตภาพ พระเถระรูปหนึ่งเรียนกรรมฐานจากพระพุทธเจ้าแล้วไปเจริญสมณธรรม กล่าวคือเจริญกรรมฐานเพื่อระงับบาปละบาปอกุศลธรรมทั้งหลาย อยู่ในป่า ท่านเพียรพยายามอยู่เป็นเดือนก็ยังไม่บรรลุพระอรหันต์ คิดว่าเราจะกลับไปทูลบอกและถามถึงการปฏิบัติกรรมฐานจากพระศาสดาอีกครั้ง ระหว่างเดินทางไปยังกรุงสาวัตถี ท่านมองเห็นพยับแดด จึงกำหนดพยับแดดเป็นอารมณ์ว่า พยับแดดนี้เห็นชัดในฤดูร้อน มองดูไกลๆแล้วเหมือนมันมีรูปร่างเคลื่อนไหวได้ แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ กลับไม่พบรูปร่างหรือเงาอะไรอะไรเลย ฉันใด อัตภาพร่างกายและจิตใจนี้ ก็เป็นเหมือนพยับแดดมีความเกิดขึ้นแล้วดับไป ครั้นเดินทางถึงแม่น้ำอจิรวดี พระเถระก็ลงอาบน้ำ ทำร่างกายให้สดชื่นแล้ว นั่งพักใต้ร่มไม้ริมฝั่งแม่น้ำนั้น มองไปเห็นกระแสน้ำไหลเชี่ยว น้ำกระทบกันเกิดเป็นฟองน้ำ ฟองน้ำปรากฏให้เห็นอยู่ครู่เดียวก็แตกดับไป ท่านจึงกำหนดฟองน้ำ เป็นอารมณ์ว่า อัตภาพนี้ก็เป็นเหมือนฟองน้ำนั้น มีความเกิดขึ้นแล้วแตกดับไป ขณะที่ท่านกำหนดอัตภาพเปรียบเทียบฟองน้ำอยู่นั้น พระศาสดาทอดพระเนตรเห็นพระเถระด้วยทิพยจักษุแล้ว ขณะประทับยืนอยู่ในพระคันธกุฎี นั้นแล ตรัสให้ท่านได้ยินว่า ภิกษุ อัตภาพนี้มีความเกิดขึ้นและแตกดับไป เหมือนพยับแดดและฟองน้ำนั่นแล แล้วตรัสภาษิตนี้ เพนูปมังกายมิมังวิทิตวา มรีจิธัมมังอภิสัมพุทาโน เชตวานะมารสะปะปุพพกานิ อทัสสนังมัจจุราชัสสะคัจเฉ เมื่อรู้กายนี้แล้วว่าเป็นดั่งฟองน้ำ รู้ชัดเจนว่ามีสภาวะดุจพยับแดด ตัดทำลายพวงดอกไม้ของมารได้แล้ว ก็เข้าถึงที่ที่มัจจุราชมองไม่เห็น จบพุทธดำรัสภิกษุรูปนี้บรรลุพระอรหันต์พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ และมาเข้าเฝ้าถวายบังคมทูลชมเชยสรรเสริญพระศาสดาผู้ทรงมีพระชวีวรรณะดุจทองคำ อธิบายพุทธภาษิต วัทิตวา รู้แล้วว่าร่างกายนี้เป็นที่รวมของส่วนต่างๆ เช่น ผมและขนเป็นต้น มีสภาพเหมือนฟองน้ำ เพราะดำรงอยู่ชั่วกาลเล็กน้อย และเหมือนสภาวะของพยับแดด ที่ปรากฏให้เห็นรูปร่างเพียงชั่วครู่ เมื่อเข้าไปใกล้ๆ ก็มีแต่ความว่างเปล่า ถือสาระประโยชน์อะไรไม่ได้ ภิกษุผู้เป็นขีณาสพ ตัดวัฏฏะที่เป็นไปในภูมิสาม ตัดกิเลสกรรมและวิบาก ที่เป็นไปในกามภูมิ รูปภูมิ อรูปภูมิ ซึ่งท่านเรียกว่าวัฏฏะในภูมิสามนี้ว่าเป็นพวงดอกไม้ของมาร ถูกตัดด้วยอริยมรรคได้แล้วก็พึงถึงที่เป็นที่ไม่เห็น คือไม่อยู่ในวิสัยของมัจจุราช ความตายได้แก่ อมตะมหานิพพาน พระนิพพานอันเป็นอารมณ์ของมรรคจิตผลจิต และหมายถึงอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ คติธรรมความรู้ อัตภาพนี้เหมือนพยับแดด เพราะว่างเปล่าจากแก่นสาร และเหมือนต่อมน้ำฝนเพราะปรากฏอยู่ได้ไม่นาน